สิ่งที่ผู้ชมรอคอยมานานแสนนานนะคะทีมงานวังช้างอยุธยาและพะเนียดขอนำเสนอความน่ารักของน้องช้างเด็กแว้นตีสิบของเราลงสู่สนามในวันนี้ค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ ไปค่ะ เก้าอี้จ้ะ ค่ะก่อนอื่นพวกเราขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ขอให้สนุกนะคะเริ่มเลยค่ะ ว้าว ค่ะก่อนการแสดงนะคะเราจะแนะนำรู้จักช้างทุกเชือกชื่ออะไรเพศอะไรอายุเท่าไหร่อุปนิสัยเป็นยังไงน้องควานชื่ออะไรนะคะช้างเชือกแรกของเราเป็นช้างเพศผู้มีงาภาษาราชการเรียกว่าช้างพายพายปีเตอร์อายุสิบสี่ปีอุปนิสัยร่าเริงแจ่มใสเข้ากับมนุษย์ได้ดีพี่พัดของเราเป็นควานคู่ใจค่ะขออนุญาตด้านนี้สวัสดีด้านนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมด้านนี้ก่อนนะคะปีเตอร์กราบสวัสดีครับสวัสดีครับนะคะปีเตอร์ไวหน่อยสิทางนี้รอโอเคไปแล้วครับผมก็รีบเต็มที่แล้วนะคะผมไปก่อนเลยค่ะเบรกเลยเบรกอี ปีเตอร์กราบสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับเอานะคะปีเตอร์ครับนะคะทุกคนที่จะมาชมการแสดงนะคะอยากจะให้บุตรหลานแล้วก็ตัวของเขาเองนะคะมีความสุขนะคะลืมลืมเรื่องทุกข์ทั้งหลายนะคะทีมงานวังช้างอยุธยาของเราทำให้ทุกคนมีความสุขได้ไหมคะปีเตอร์ครับ โอ้โหแน่นอนค่ะทุกคนจะต้อง happy happy อยาก happy มีความสุขขอเสียงตบมือดังๆค่ะว้าวว้าวไปแล้วครับกับหลังหันเบ กี้ ค่ะเชือกต่อไปนะคะเป็นช้างเพศผู้มีงาภาษาราชการเรียกว่าช้างพายพายศรีมงคลอายุสิบปีอุปนิสัยขอสรุปเลยว่าเขาเป็นเด็กดีของวังช้างอยุธยาน้องหนึ่งของเราเป็นควานคู่ใจค่ะขออนุญาตกราบสวัสดีด้านนี้ก่อนนะคะสวัสดีครับโอ้โหงารากดินเลยเห็นไหมคะเขาเรียกว่าช้างไทยสัญลักษณ์ของคนไทยทั้งประเทศฉลาดด้วยนะคะแนะนำตัวหน่อยผมเด็กชายศรีมงคลครับ ค่ะมาแล้วนะคะเด็กชายนะคะภูเขาทองอายุห้าปีพี่ไก่ของเราเป็นกวานคู่ใจเขาแว้นมอเตอร์ไซค์บืนแว้นแว้นอ้อ ค่ะน้องศรีอัยราอายุสี่ปีพี่อ้วนของเราเป็นกวนคู่ใจเรียกว่าปลาพยูนตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยค่ะ ค่ะเชือกต่อไปนะคะเป็นพระเอกของเราพายกิ่งแก้วกับคุณหมอพลอยมาในท่าคชลีลาเป็นท่าที่เรานำช้างสิบเอ็ดเชือกไปถวายนะคะสักการะองค์ในหลวงรัชกาลเก้าของเรานั่นเองนะคะหนึ่งในนั้นนะคะคือพายกิ่งแก้วกับคุณหมอพลอยค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
That's what the D J cuts, bump and grind, all in line, sweat dripping down your fine behind. In the back is where we at. When I pull up, we represent Amtrak. Three, four, we off the floor, picking up our coats, we out the door. In the taxi, we getting fancy.
ค่ะต่อไปมาทำความรู้จักกันนะคะผู้ดูแลนะคะช้างน้อยของเรานะคะน้องสุริยาของเรานะคะมาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Come on, just ask me. Back in the room, not a moment too soon. Feel the heat of impending doom. Up and behind like a pair of spoons. Getting all
เอาแล้วนะคะ
you.
ง่วงบ่ายร้อนนะคะเหนื่อยขอเอ็กซ์ไซส์ร่างกายเล็กๆน้อยๆค่ะจัดเต็ม โอเคค่ะยืดเส้นยืดสายกันพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราน้องช้างแข่งขันเนี่ยนะคะ ยืนสองขากันนะคะ และตัวดิฉันจะให้ความรู้เกี่ยวกับช้างไทย ซึ่งช้างไทยเป็นสมบัติของคนไทยในประเทศนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์สัญลักษณ์ด้วยนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ ต่างชาติถามเราว่าสัตว์อะไรนะคะ เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของคนไทยในประเทศตอบเต็มปากเต็มคำช้างไทยยิ่งใหญ่จริง ๆนะคะ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดด้วย เอาละนะคะ ความรู้เกี่ยวควบคู่กับการแสดงนะคะ อยากให้ฟังกันทุกคนเลยนะคะ ช้างป่าอยู่ป่านะคะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดูแลช้างป่านะคะ ช้างบ้านอยู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลช้างบ้าน ช้างบ้านจะต้องมีตั๋วรูปพรรณตั๋วรูปพรรณจะเหมือนทะเบียนบ้านของคน ทะเบียนบ้านของคนจะเป็นสีน้ำเงิน ของช้างเป็นสีชมพู ตรงกลางเป็นช้างสีขาว ซ้ายมือเขียนว่ากรมการปกครอง ขวามือเขียนว่ากระทรวงมหาดไทย ในตัวช้างจะมีไมโครชิปนะคะไมโครชิปนั่นก็คือเลขที่บัตรประชาชนนั่นเอง มีเครื่องสแกนผ่านนะคะ ทุกอำเภอจะต้องมีปลื้ดเลยปศุสัตว์ต้องมีนะคะ ขึ้นมาให้เทียบเทียบกับนะคะ ตั๋วรูปพรรณก็คือบัตรประชาชนกับไมโครชิปต้องคู่กันนะคะ ช้างป่าจะยืนสองขาเองด้วยธรรมชาติของเขาเพื่อได้หยิบกิ่งไม้ในที่สูงมาเป็นอาหารนะคะ เป็นบ่วงโซ่อาหารของป่า แต่ถ้าเป็นช้างบ้านแล้วแต่ที่ใครจะสอนหรือไม่สอนน้องช้างยืนสองขา แต่วังช้างอยุธยาของเราสอนหนึ่งเราเจอแห้งแล้งอุทกภัย มหาทุกภัยมากมาย ช้างได้ยืนสองขาได้เอาตัวรอดได้สูงและมีความเฉลียวฉลาดนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนักกีฬาของเรามีความสามารถแค่ไหนค่ะ ท่านผู้ชมคะ กล้องกล้องเตรียมเลยนะคะ เราจะต้องช้างยืนสองขาแค่นั้นไม่พอมันจิ๊บจิ๊บเกินไป เราใช้คนแดนแบบพี่ไซกังนางสไตล์ด้วยนะคะ ดูสิทำได้แค่ไหนขอเสียงตบมือดังๆค่ะ Come on up ว้าว ว้าว โอเคค่ะ ต่อไปเป็นการแข่งขันดำสัญชาตญาณของช้างจะกินอาหารตลอดเวลานะคะ เดินไปกินไปเวียงไปเล่นไปดื่มน้ำไปเล่นน้ำไปนะคะ เวลากินก็เวลานอนก็นอน ช้างนอนยังไง ช้างนอนตะแคงลงไปเลยนะคะ ไม่ได้ยืนหลับนะคะ ตะแคงลงไปเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาหิวน้ำหิวอาหารเดินกินไปเรื่อยๆไปเจอบ่อน้ำมันเล็กมาก ช้างจะลงก็ลงไปไม่ได้ช้างว่ายน้ำเก่งมากนะคะ ดำน้ำเก่งว่ายน้ำเก่ง อันนี้หิวน้ำจะทำไงบ่อมันก็เล็กพยายามเอางวงดูดน้ำไม่ถึงแต่ถ้าช้างใดดำได้ก็จะยกขาหลังของเขาขึ้นมาและโน้มหัวนะคะ เอางวงดูดน้ำเข้าปากอย่างง่ายดายช้างป่าช้างบ้านอยู่เป็นโขงใหญ่ๆ family ใหญ่ๆนะคะ ช้างเพศเมียนะคะ เป็นจ่าโขงนะคะ เรียกอย่างว่าแม่แปบในโขงนั้นมีช้างเพศผู้คลอดออกมาถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วประมาณ สิบเจ็ด ปีจ่าโขงหรือแม่แปบจะไล่ช้างเพศผู้ของตัวเองออกนอกโขงเพราะอะไรเพราะกลัวการผสมพันธุ์ระหว่างพี่กับน้องนั่นเองนะคะ การแข่งขันดำนะคะ ช้างของที่นี่เก่งทุกอย่างแต่เก่งคนละแบบบางครั้งแหมไอ้ตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เก่งอะนะคะ แต่เราจะหาผู้ชนะหนึ่งเดียวนะคะ จัดไปเป็นกรรมการไปเลยไป ยาวไป ปีเตอร์ไปก่อนแล้วนะคะ อ้าว เด็กแว้นไปแล้ว เหลือสองเชือกนะคะ สีมงคลกับพายกิ่งแก้ว พายกิ่งแก้วเขาฉลาดนะคะเอางวงค้ำไว้ ส่วนพายสีมงคลนะคะ ขาซ้ายค้ำขาหน้าไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความอดทนนะคะ ความเอาชนะกันจะถึงไหนแล้วเนี่ย อ้าว เอาใครคะ ไม่ได้ดูเลย ใครลงก่อนคะ คะ เอาใหม่เหรอ ไม่ไหวอ่ะ ขอเสียงตบมือทั้งคู่เลยแล้วกันนะคะ โอ้โห เอาต่อเลย ใครเป็นเด็กยกมือแล้ว พี่ปีเตอร์อยากคุยกับเด็กๆหรือเด็กๆเด็กๆเด็กเด็กดีน่ารักแล้ว ใครเป็นเด็กยกมือ ยกมือ พี่ปีเตอร์อยากคุยด้วยนะคะ คนสวยทั้งหลาย หล่อทั้งหลาย เอาหล่อไหมโอ้โห ไฝ่ห้างเรียบร้อยดูกันนั่งนะคะ เอาละนะคะ เด็กๆฟังนะคะ พี่ปีเตอร์ชอบและรักเด็กแบบไหนเนาะ ลองดูฟังดูนะ ตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ เป็นเด็กดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่ไม่รักการเรียนนะคะ ตื่นก็สายเล่นแต่เกม ร้องไห้งอแงอยู่ประจำเนี่ย อยากได้เล่นของเล่นอยู่เรื่อยเนี่ย พี่ปีเตอร์ชอบไหมเด็กแบบเนี้ย ไม่ชอบเลย เนาะ เด็กๆอย่าทำนะคะ เด็กไม่รักสัตว์เลย เจอสุนัขรัก เจอสุนัข เจอแมว เจอปลา เจอมด เจออะไร ขยี้บ้าง ตีบ้าง เกะรังแกสัตว์ พี่ปีเตอร์ชอบไหมเด็กแบบเนี้ย ไม่ชอบนะคะ เด็กๆอย่าทำการรักสัตว์นะคะ จะทำให้เด็กๆจิตใจนะคะ มีเมตตานะคะ เอื้ออาทรแห่งคนรอบข้างไม่มีความสุขนะคะ แต่การรักสัตว์ต้องรักสัตว์อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ สัตว์บางชนิดมีพิษนะคะ เอามายังไงเนี่ย ไม่ได้รับเชิญนะเธอนะคะ พายกิ่งแก้วครับ กลับครับ กลับที่ เอาละแล้วเด็กแบบไหนพี่ปีเตอร์ชอบ เด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ รักการเรียนเรียนเก่งขยันขันแข็ง แล้วก็รักช้างด้วยพี่ปีเตอร์ชอบไหมครับ ว้าว เด็กๆรักช้างเนาะ ไปดู YouTube ก็ได้เนาะเวลาคิดถึงพี่เล็กคิดถึงปีเตอร์คิดถึงวังช้างกดเข้าไปเขียนว่าวังช้างอยุธยาน้องช้างโชว์ของเราจะเจอเรานะคะเอาอย่างนี้ให้อีกสองรายการให้กับเด็กๆเดี๋ยวจะเบรกรับรางวัลนะคะยังไม่ได้จบนะคะใครเด็กๆใครดูการ์ตูนช้างบ่อยๆบ้าง หนูดูบ่อยใช่ไหมคะในการ์ตูนน่ะ ในการ์ตูนช้างยิ้มได้ไหมคะในการ์ตูนน่ะได้ช้างหัวเราะได้ไหมคะได้เพราะอะไรเพราะเขาใช้คอมพิวเตอร์ใช้แอปมากมายใช้โลการลงทุนสูงใช่ไหมแต่วันนี้หนูมาดูช้างเป็นๆใช่ไหมคะเสียเท่าไหร่สามสิบบาทเองใช่ไหมดีไหมจับต้องได้เห็นจริงๆเลยตั้งหลายเชือกแน่เอาล่ะเดี๋ยวพี่เล็กจะให้ช้างยิ้มแอปเบล ยิ้ม smile แอปเบล อ๋อ เดี๋ยวอย่าไปไหนนะคะเราขอเบรกแค่หนึ่งนาทีรับรางวัลอยากเห็นน้องช้าง funny หัวเราะมากเลยมีความสุขค่ะขอเสียงตบมือดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะเสียงตบมือขอเบรกหนึ่งนาทีนะคะน้องช้างถือตะกร้ารางวัลอยากให้ให้เลยอาหารห้ามให้ ไปไหนล่ะ หมายอยากโชว์ มาตรงกลางเลยอ้วน ค่ะขอเสียงปรบมือกับ ฮูราฮูราฮุกด้วยค่ะโอ้โห งดงาม อะไรจะเป็นเช่นนั้น เก่งจริงๆสุดๆของที่สุดเลย นะคะช้างจากวังช้างอยุธยาของเราต่อไปจะเป็นการแดนแบบฟรีสไตล์ท่านผู้ชมค่ะดูช้างอย่าดูแค่ช้างต้องดูควานช้างด้วยเพราะควานช้างนี่นะคะเป็นผู้ถ่ายทอดความน่ารักความเหมือนท่าทางความเฉลียวฉลาดนะคะให้กับช้างของเขาสิ่งหนึ่งที่ควานจะต้องได้จากช้างใจช้างกับใจควานต้องเป็นใจเดียวกันนะคะสะกิดซ้ายสะกิดขวานะคะบางคนก็บอกว่าควานช้างใจร้ายต้องใช้ตะขอนะคะสับช้างตะขอเป็นอาจารย์ของพวกเราเรามีอาจารย์สี่ท่านตะขอเป็นอาจารย์ท่านที่สามชื่อว่าพระคชศาสตร์ช้างเห็นก็กลัวในบารมีอยู่แล้วนะคะเอาไว้สะกิดซ้ายสะกิดขวาเดินหน้าและถอยหลังแล้วก็เอาไว้ยับยั้งสิ่งที่จะเกิดอันเลวร้ายนะคะแต่เรามาดูการท่าทางการแดนนะคะระหว่างช้างและควานของเรากันค่ะเชิญชมได้เลยค่ะเราสุดท้ายแล้วไปเลยจัดเต็ม
One, two, three.
ออกมาเต้น ค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ โอ้ปีเตอร์เนี่ยทำไมกระดึบบ่อยจังนะโตขึ้นอยากกระดึบมากไม่ได้เจอสาวจะกระดึบไหมเนี่ยปีเตอร์เจอสาวจะกระดึบไหมเนี่ยฮะถามจริงโอ้โอ้โอ้ยัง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 นะคะอายุยังน้อยอยู่นะคะอย่าเพิ่งฝึกต่อ